เราเชื่อกันว่า วิสัยทัศน์ที่ยาวไกลจะดีกว่าวิสัยทัศน์ที่สั้น แต่นั่นมันไม่ใช่ ทีมนี้ทะเลาะกับทีมนั้น ทีมนั้นไม่เข้าใจทีมโน้น ส่วนหนึ่งของปัญหาก็มาจากแผนกลยุทธ์ที่มันไม่ชัดเจนนั่นแหละ ทุกๆองค์กรที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ มักจะมีจุดเริ่มต้นมาจากการวางแผนกลยุทธ์ที่ดี และมีประสิทธิภาพ ดังนั้นการวางแผนจึงนับเป็นแนวทางในการสร้างเป้าหมาย สร้างทิศทาง รวมถึงเป็นตัวกำหนดทิศทางขององค์กร ว่าจะดำเนินการไปอย่างไร ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆ ที่จะช่วยบ่งบอกผลลัพธ์ในอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นได้ หากองค์กรใดที่ไม่ได้ทำแผนหรือไร้ซึ่งแผนกลยุทธ์ นอกจากจะไม่มีแนวทางที่ชัดเจนในการทำงานและการบริหารแล้ว บางครั้งยังส่งผลเสียต่อธุรกิจอีกด้วย ทีนี้ปัจจัยสำคัญในการวางแผนกลยุทธ์ต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของสภาพความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสภาพเศรษฐกิจ การเมือง สังคม สิ่งแวดล้อม ไม่ใช่การวางแผนแบบสมมุติขึ้นมา หรือมโนเอาเอง แต่ไม่สามารถทำได้จริง เพราะการทำแบบนั้นก็เท่ากับว่าไม่ได้เกิดผลลัพธ์ใดๆ จึงพอสรุปได้คร่าวๆว่า ความสำคัญของการมีแผนด้านกลยุทธ์ที่เหมาะสมกับองค์กรกับกิจการ จะช่วยพัฒนาศักยภาพและสร้างการเติบโตอย่างเป็นขั้นตอน มีรูปธรรมที่ชัดเจน และทุกคนดำเนินการตามแผนดังกล่าวได้อย่างถูกต้อง เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ในทิศทางเดียวกัน การจัดการเชิงกลยุทธ์ เป็นแนวทางหนึ่งที่จะช่วยให้นักบริหาร ผู้ประกอบการกำหนดทิศทางของกิจการ โดยส่วนใหญ่มักเริ่มต้นจากการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอก เพื่อกำหนดแนวทางกลยุทธ์ที่เหมาะสมกับกิจการ เพื่อที่จะนำกลยุทธ์เหล่านั้นไปประยุกต์ใช้ ควบคุม และประเมินผลการดำเนินงานของกิจการได้ ทีนี้เรามาลองไล่เรียงความสำคัญของการจัดการเชิงกลยุทธ์ดูว่ามันพอจะมีความสำคัญในเรื่องอะไรบ้าง 1. ช่วยให้องค์กรมีกรอบและทิศทางที่ชัดเจน 2. ช่วยให้ผู้บริหารผู้ประกอบการคิดอย่างมีระบบ 3. ช่วยสร้างความพร้อมให้เกิดขึ้นกับกิจการ 4. ช่วยสร้างประสิทธิภาพในการแข่งขัน 5. ช่วยให้การทำงานเกิดความสอดคล้องในการปฏิบัติหน้าที่ และ 6. ช่วยให้องค์กรหรือกิจการมีมุมมองที่ครอบคลุม ทำไมต้องมีกลยุทธ์ต่างๆ เพื่อใช้ในการวางแผน ประการแรก แผนกลยุทธ์จะช่วยให้ทุกๆคนในองค์กรสามารถทำได้ตามเป้าหมายที่ได้วางเอาไว้ มีจุดมุ่งหมายที่ตรงกัน ชัดเจน ทุกคนเข้าใจและทำตามได้อย่างเป็นขั้นตอน และเข้าใจว่าควรต้องทำอย่างไร เพื่อให้ผลลัพธ์เป็นไปตามความคาดหวังของกิจการ ตรงนี้ย่อมส่งผลต่อการเติบโต และการก้าวไปถึงความสำเร็จได้ง่ายขึ้น ประการต่อไป เพราะโลกยุคปัจจุบันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นการมีแผนกลยุทธ์ที่ดี จะช่วยสร้างการปรับตัวทางธุรกิจของกิจการให้เข้ากับสถานการณ์ที่เป็นปัจจุบันได้ดีขึ้น ข้อต่อไป แผนกลยุทธ์จะช่วยให้แต่ละฝ่ายสามารถทำงานกันได้อย่างเข้าขากันมากขึ้น เพราะทุกๆคนจะรู้ว่าเป้าหมายของตนเองคืออะไร เป้าหมายในหน้างานของตัวเองต้องทำอย่างไร เพื่อให้งานออกมาได้ดีที่สุด การวางแผนนี้ ถือเป็นวิธีการเชื่อมโยง และสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องในการทำงานของแต่ละฝ่าย จะสามารถลดปัญหาที่จะเกิดขึ้น และสามารถสร้างความสัมพันธ์อันดีให้กับบุคลากรในฝ่ายงานต่างๆได้ สุดท้าย แผนกลยุทธ์ที่ได้ลงมือทำไปแล้ว ก็จะสามารถวัดและประเมินผลออกมาได้อย่างชัดเจนมากขึ้น หากผลลัพธ์ที่ออกมายังไม่เป็นไปตามเป้า ก็ต้องหาเหตุผลที่แท้จริงให้ได้ว่าเกิดจากอะไร มีวิธีการแก้ไข ปรับปรุง ลักษณะไหนบ้าง เพื่อให้กลายมาเป็นผลลัพธ์ที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้ เรียกว่าสามารถมองเห็นจุดบกพร่องของกิจการ และแก้ไขได้ตรงจุดมากขึ้น ทีนี้เรามาลองดูคำคุ้นหูที่เรามักจะได้ยิน หลังจากที่เราพูดถึงคำว่าการจัดการเชิงกลยุทธ์กันบ้าง คำแรกเลย หลายคนจะคุ้นหูกับคำว่าวิสัยทัศน์หรือ vision เส้นทางสู่จุดหมายปลายทางของความสำเร็จ หรือภาพในหัวที่เป็นภาพในอนาคตที่เราคาดหวังเอาไว้ ว่าอยากให้องค์กรหรือกิจการของเราประสบความสำเร็จในรูปแบบไหน หลายคนจะเข้าใจว่าวิสัยทัศน์ที่ดีจะต้องเป็นวิสัยทัศน์ที่มองไปในอนาคตได้ไกล แต่ใครจะบอกได้ว่าวิสัยทัศน์ที่มองไกลไปถึง 30 ปี มันจะดีกว่าวิสัยทัศน์หรือภาพในอนาคตที่เราตั้งเป้าเอาไว้เพียงแค่ 2 ปี ไม่มีใครสามารถตอบได้ ดังนั้นความจริงแล้วไม่ใช่ทั้งหมดว่าวิสัยทัศน์ที่ดี จะต้องเป็นวิสัยทัศน์ที่มองไปในอนาคตได้ไกล แต่มันคือวิสัยทัศน์ที่ต้องมีความชัดเจน และสามารถสะท้อนให้เห็นถึงเส้นทางที่จะไปยังจุดหมายปลายทางนั้นได้ วิสัยทัศน์ที่ดี จะเป็นเครื่องมืออันทรงพลังสำหรับกิจการ โดยส่วนใหญ่มักจะประกอบด้วย 3 เหตุผลหลักๆ ก็คือ 1. วิสัยทัศน์นั้นต้องก่อให้เกิดการลงมือทำ นั่นคือต้องชัดเจน ท้าทาย มีแรงบันดาลใจ เพราะวิสัยทัศน์จะทำให้เกิดแรงผลักดัน ที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ให้ทุกคนในองค์กรพร้อมที่จะร่วมหัวจมท้าย และลงมือสร้างมันไปด้วยกัน 2. วิสัยทัศน์ต้องสร้างแนวทางในการปฏิบัติ คือสามารถบอกได้ว่าจะต้องมีการดำเนินกิจกรรมอะไรบ้าง ที่จะทำให้ไปถึงจุดหมายปลายทางแห่งความสำเร็จนั้นร่วมกันได้ 3. วิสัยทัศน์ต้องช่วยให้ทีมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และสามารถทำให้ทีมโฟกัสไปในการสร้าง การพัฒนา การแก้ไขปัญหา ให้ผ่านไปในแต่ละช่วงเวลาได้ มาลองดูตัวอย่างวิสัยทัศน์ที่ ส่งพลังกันดู อย่างองค์กรอย่าง Microsoft เขามี wording ง่ายๆว่า a computer on every desk and in every home หรือแปลได้ว่า คอมพิวเตอร์ที่มีบนทุกโต๊ะและมีในทุกบ้าน ตัวอย่างต่อไปครับ สถาบันการศึกษาแห่งหนึ่ง เขาใช้วิสัยทัศน์ ว่า Leadership to World Class Education and Research แปลก็คือสร้างผู้นำ ด้วยการศึกษาและวิจัยระดับโลก เห็นไหมครับว่าตัวอย่างสองตัวอย่างนี้ มันสามารถสะท้อนออกมาถึงความหมายเป้าหมายที่ชัดเจน รวมไปถึงการบอกด้วยว่าภารกิจต่อจากนี้ ที่คนในกิจการต้องทำคืออะไร คำต่อไปที่เรามักจะคุ้นหู นอกจากวิสัยทัศน์ก็คือพันธกิจหรือ mission ก็คือภารกิจที่ต้องทำเพื่อให้ได้มา ถึงจุดหมายที่กำหนดเอาไว้ หรือการตั้งคำถามง่ายๆว่าเราต้องการไปให้ถึงจุดหมายนั้น เราจะต้องทำอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราอยากจะมีซิกแพค เราจะต้องทำอะไรบ้าง เราสามารถสร้างสิ่งที่เราต้องทำหลักๆได้2เรื่อง คือการออกกำลังกายกับการควบคุมอาหาร หรือเราจะทำทั้งสองอย่างก็ได้ สิ่งที่เราต้องทำนั่นแหละครับ มันจะถูกเรียกว่าพันธกิจ และในการกำหนดพันธกิจโดยมากแล้วเนี่ย จะถูกกำหนดวัตถุประสงค์ มาพร้อมกันด้วย คำต่อไปที่มักคุ้นหูอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าเป้าหมายหรือ goal ก็คือตัวชี้วัดบางอย่างในกิจกรรมที่เราได้ดำเนินการไป โดยทั่วไปแล้ว การกำหนดเป้าหมายที่ดี ควรจะเป็นเป้าหมายที่จับต้องได้ คือเป็นรูปธรรม และชี้วัดได้ถึงความสำเร็จของกิจกรรมที่ดำเนินการอยู่ นอกจากนั้นเราจะคุ้นเคยกับการทำกิจกรรมต่างๆ เรามาลองดูกันสักหน่อยว่า แล้วกระบวนการบริหารเชิงกลยุทธ์เนี่ยถูกแบ่งออกมาเป็นขั้นตอนอะไรบ้าง ขั้นตอนหลักๆของกระบวนการบริหารเชิงกลยุทธ์ก็มี 3 ขั้นตอนครับ 1. การกำหนดกลยุทธ์หรือ Strategic Formulation เป็นขั้นตอนแรกในกระบวนการที่กำหนดแผนแนวทาง วิสัยทัศน์ พันธกิจ วัตถุประสงค์ เป้าหมาย ซึ่งมีวิธีการในขั้นตอนนี้ โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นกระบวนการในการหาข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล ออกแบบแผนกลยุทธ์ ส่วนใหญ่ในขั้นตอนนี้หลายคนก็มักจะคุ้นเคยกับการวิเคราะห์ สภาพแวดล้อมภายนอก และสภาพแวดล้อมภายใน โดยมากจะวิเคราะห์ผ่านเครื่องมือที่เรียกว่า SWOT หรือ SWOT Analysis ที่เป็นกรอบความคิดใหญ่ในการวิเคราะห์ในกระบวนการนี้ ขั้นตอนต่อไปครับก็คือการนำกลยุทธ์ไปใช้ หรือ Strategic Implementation เป็นขั้นตอนที่ต้องนำแผนกลยุทธ์มาประยุกต์ใช้ให้เกิดภาพจริง ซึ่งแน่นอนว่าจะเป็นขั้นตอนที่นำเอาทรัพยากรต่างๆในกิจการมาใช้ เพราะทรัพยากรหรือเครื่องมือต่างๆ เหล่านี้แหละ จะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดผลลัพธ์ตามแบบที่กิจการต้องการ ทั้งทรัพยากรคน โครงสร้าง ระบบงาน เทคโนโลยี ขั้นตอนที่ 3 การควบคุมและประเมินแผนกลยุทธ์ หรือ Strategic Controlling and Evaluation เป็นขั้นตอนที่ใช้ในการพิจารณาผลของการดำเนินงาน ว่ายังอยู่ในทิศทาง ยังอยู่ในแนวทางที่ได้กำหนดเอาไว้อยู่หรือไม่ และตรวจสอบเพื่อให้มั่นใจว่า กิจกรรมที่เราทำอยู่นั้น ยังอยู่ในแนวทางและทิศทางที่เราได้วางเอาไว้อยู่ รวมไปถึงการใช้ทรัพยากร การใช้งบประมาณ แผนเวลาที่ได้ระบุเอาไว้ในไทม์ไลน์